ประกอบในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้มาฝึก เพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองและศาสนา เพราะทุกท่านก็ล้วนแต่ชั้นปัญญาชน เป็นผู้พิจารณาเห็นความจำเป็นและเห็นความสำคัญ จึงได้กล้าเสียสละมาสนับสนุน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อนุโมทนาสาธุการ ทางคณะระยองก็ทุ่มเทกันไม่เบาทีเดียว หนักพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ไม่กี่คนในจันทบุรี ก็อุตส่าห์พยายามมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย กลางวันก็ทำงานกันหมุนตัวเป็นเกลียวเหมือนกัน กลางคืนก็อุตส่าห์พยายามมาสละแรงงานพร้อมทั้งจตุปัจจัยที่ตัวเองได้ ซื้อของมาจัดเลี้ยงดู แขกทั้งหลายที่มาร่วมทำงานที่นี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการ น่าปลื้มปิติเหลือเกิน เพราะทุกคนที่ทำลงไปไม่ใช่ทำด้วยความโง่ ทำด้วยความฉลาด พิจารณาถึงคุณค่าประโยชน์ ในศาลาหลังที่ทำ เห็นคุณค่าประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ประโยชน์ของชาวพุทธเรา เราจะได้อาศัยอบรมและฝึกณที่นี้ คุณค่าประโยชน์ที่เรามองเห็นนี่แหละ เราจึงกล้าทุ่มเทชีวิตจิตใจ มาเพื่อประกอบความดีณที่นี้เช่นการขนหินขนทราย ขนสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อจะมาก่อสร้างให้ศาลาหลังนี้สำเร็จ เพื่อจะได้ต้อนรับผู้มาฝึกปฏิบัตินั้น อันนี้พวกเรามีเจตนาดีกัน ทีนี้ส่วนสำหรับคณะพวกเราพระภิกษุสามเณรแม่ขาวนางชี ก็มีความพยายามมุ่งหวังที่จะกำจัดสิ่งที่ชั่วร้าย ได้แก่จำพวกโทสะโมหะราคะนี่แหละมันร้าย พวกเราก็พยายามกำจัดกัน ทำไมถึงพวกเราถึงมุ่งเพื่อจะกำจัดมันนัก ราคะตัณหากิเลสเหล่านี้เปรียบเสมือนนักเลงโต ธรรมดานักเลงโตไปที่ไหนต้องก่อเรื่องตรงนั้น ถ้าไม่ก่อเรื่องก็ไม่สมกับว่านักเลงหรือเสือ นักเลงต้องชอบก่อเรื่อง มีการชกมีการต่อย ในเมื่อตัวเองได้ชัยชนะก็ไปคุยฟุ้ง นั่นนักเลงโตเป็นอย่างนั้น ประโยชน์ของเขาตรงที่ว่าเขาสามารถกระทำให้บรรดาชาวโลกได้เห็นว่าเขาเก่ง เขาเก่ง แต่เขาบันนึกถึงคุณค่าประโยชน์ในการกระทำว่าได้อะไรเกิดขึ้นมา เขาไม่ได้มอง เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะเขาสามารถชนะผู้อื่นได้ ทำผู้อื่นได้ แต่ผลเสียเขาไม่มอง อันบัณฑิตมองแล้วก็เห็นว่าโอ้ นักเลงโตที่แสดงนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือหนึ่งเขาทำลงไปแล้ว ก็เท่าเขาก่อศัตรูให้กับเขาเอง เขาก่อศัตรูให้เขาเอง ไปที่นี่ก็ไปก่ออย่างนี้ขึ้นมาก็เท่ากับก่อศัตรูขึ้นในหย่อมนี้ ไปที่นู่นไปก่ออีกก็เหมือนกับก่อศัตรูในหย่อมนู้นเกิดขึ้น ไปที่ไหนมีแต่ก่อศัตรูไว้ ตัวเองจะก้าวไปสู่แดนของศัตรูนั้นย่อมลำบากใจ แม้นว่าตัวเองจะไปที่ไหนนอนที่ไหนนั่งที่ไหน ก็ระแวดระวังระมัดระวัง มีแต่ความหวาดผวาอยู่ตลอด กลัวเขาจะติดตาม แล้วเขาจะกดลอยมา เพื่อทำอันตรายแก่ตัวเองเพราะตัวเองทำเขาเข้าไว้แล้ว บัณฑิตทั้งหลายมองเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าการกระทำนั้นไม่ถูกต้อง เพราะก่อความทุกข์แก่ตัวเองเนื่องจากเราทำทุกข์ให้เขา เขาก็ต้องอาฆาตหวนกลับมาทำทุกข์เรา เพราะนั้นนักเลงโตผู้แสดงออกเช่นนั้นก็ก่อทุกข์แก่ตัวเองกับผู้อื่นนั่นเอง บัณฑิตมองเห็นอย่างนั้น เพราะนั้นฉันใดกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นนักเลงโตอยู่ภายใน บัญชาจิตใจของเราเป็นรูปแบบนักเลง ว่าอย่างนั้นก็แล้วกันเรื่องกิเลสตัณหาพระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่า ราคะมันก็เป็นไฟโทสะก็เป็นไฟโมหะก็เป็นไฟ ตามหลักอดิตตปริยายสูตรที่เราสวดกันยังไง ราคะคินาราคะก็เป็นไฟโทสะคินาโทสะก็เป็นไฟ โมหะคินาโมหะก็เป็นไฟอดิตตังก่อความร้อน ชาติยาให้เกิดภพชาติชรามเนนะแล้วก็มาแก่มาตายกันนั่นแหละ ท่านก็ว่าอย่างนั้น ไอ้ตัวที่มันก่อเหตุใหญ่อยู่ที่นี้ก่อภพก่อชาติอยู่ที่นี้ พวกเรานี่กลัวเหลือเกินว่า หากในเมื่อปล่อยให้ตัวอันธพาลใหญ่คือราคะโทสะโมหะเนี่ยอยู่ในใจของเราแล้ว ก็ย่อมจะนำพาให้ใจของเราเนี่ย บัญชาออกมาภายนอกในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร อันบัณฑิตทั้งหลายมองเห็นแล้วไม่ชอบใจเหมือนอย่างอันธพาลภายนอกที่เล่ามาแล้ว ผู้ที่มีราคะโทสะโมหะซึ่งเป็นกองไฟใหญ่นั้นอยู่ที่ไหนก็ร้อน ในเมื่อมันร้อนตัวเองยังไม่พอยังเผาผู้อื่นให้ร้อนด้วย ก่อเหตุร้อนวุ่นวายไป เพราะว่า เขาเป็นอันธพาลใหญ่ ตัวอันธพาลใหญ่อันนี้บัญชามาทางใจ ในเมื่อใจยอมจำนนต่ออำนาจเขาเป็นทาสแห่ง อำนาจเหล่านี้แล้วเขาก็บัญชาออกมาทางกายและวาจา ให้แสดงบทบาทกิริยาอาการนั้นเป็นไปตามรูปของนักเลงโตเหล่านั้นคือราคะโทสะ บรรดาบัณฑิตทั้งหลายเห็นก็สะอิดสะเอียนกลัวและเกลียดทำไม เพราะ ผู้ที่มีราคะโทสะโมหะนั้น ย่อมจะก่อเหตุก่อเหตุเหมือนกับนักเลงโตนั้น ในเมื่อก่อเหตุขึ้นมาแล้วผู้อยู่ใกล้ก็ไม่มีความสุข เพราะมันมีแต่ราคะโทสะโมหะ เผาตัวเองและเผาผู้อื่น คนอยู่ใกล้ก็ได้รับความเดือดร้อน มีความเร่าร้อน ในเมื่อก่อความเดือดร้อนและ ความเร่าร้อนในกับหมู่คณะ และตัวเองแล้ว ก็ก่อให้เกิดไม่มีความสุข มีแต่ความสับสนวุ่นวาย เพราะนั้นมามองถึงบัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ท่านกำจัดราคะโทสะโมหะหมดแล้ว เป็นบุคคลที่ประกอบด้วยคุณถ่ายเดียวไม่มีโทษ เพราะไม่มีสิ่งที่จะบัญชา ให้จิตของเราของท่านอยู่ใต้อำนาจส่วนต่ำได้ ก็ไม่มีทางอำนาจส่วนต่ำจะบัญชาจิตให้บังคับส่วนภายนอกให้แสดงออกตามรูปของกิเลสตัณหาเหล่านั้นได้ เพราะนั้นจึงจัดประเภทเป็นบุคคลที่มีคุณอย่างเดียว แต่สำหรับปุถุชน ยังมีทั้งความดีและความชั่วปนกัน ก็ประกอบด้วยโทษและคุณเช่นกัน เพราะนั้นหากในเมื่อพวกเรา อยากจะได้ประโยชน์ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ถ่ายเดียว อย่างพระเรเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พวกเราต้องหาอุบายวิธีบำเพ็ญกำจัด ราคะโทสะโมหะออกเสีย ในเมื่อเรากำจัดสิ่งเราร้อนและไฟเหล่านี้ออกจากใจเราแล้ว อะไรมันจะบัญชาใจของเรา ใจของเราอะไรซึ่งสนับสนุนบัญชาออกมาภายนอก ให้แสดงออกมาในรูปนั้นได้มันไม่มี ถ้าเราบำเพ็ญเข้าไปถึงธรรม ก็มีแต่ธรรม ที่จะนำพาจิตใจของเราเป็นไปในทางที่ดี ในเมื่อเป็นไปในทางที่ดีทางด้านจิตใจแล้วก็บัญชาออกมาทางภายนอกก็ดีด้วย อันนี้เป็นอย่างนั้น ธรรมะมีแต่ของดีไม่ใช่ชั่ว ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็มีความเยือกเย็นเป็นสุข อยู่ใกล้ก็ยิ่งมีความเยือกเย็น ยิ่งเข้าใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับความเมตตาอารีต่อผู้มีธรรมมีความสุข แม้นว่าท่านจะจากไปก็มีความเป็นห่วงใย ท่านกลับมาก็ดีอกดีใจ เพราะท่านเป็นบุคคลที่มีคุณค่าประโยชน์เพราะนั้น พวกเราจงพยายามกำจัดเสียสิ่งที่ชั่วร้ายเหล่านั้น อย่าไปเสียดาย อย่าไปหวงมัน มีคนมาท้วงติงในความประพฤติที่ไม่ดีนั้นเราก็หวงเหลือเกิน มีใครไปแตะต้องในความประพฤติไม่ดีของตัวเองแล้ว รู้สึกว่าแหมหวงเหลือเกินโกรธเกลียดผู้ไปเตือนไปว่านั่นโอ้โหตาดำตาแดง เออทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า ความชั่วเหล่านั้นมันเป็นเจ้านายของจิตใจ บังคับบัญชาจิตใจอยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้นแล้ว ในเมื่อใครไปแตะต้องเจ้านายตัวเองก็ระหึงระหือ มีความไม่พอใจ เออวัดเวียงแสดงบทบาทเป็นที่ไม่น่ามองเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะหวงเจ้านายตัวเองหวงความชั่ว เพราะนั้นอย่าเอาความชั่วมาเป็นเจ้านายของจิตใจ อย่าเอาความชั่วมาเป็นสิ่งที่บัญชาให้แสดงออกมา ทางด้านกายและวาจาต้องกำจัดเสียความชั่วเหล่านั้น ให้มีแต่ความดีคือคุณธรรมเป็นสิ่งประเสริฐ เราจะได้ก่อประโยชน์อย่างเดียว และมีแต่ความสุขความเจริญทั้งตัวเองและผู้อยู่ใกล้ชิดนี่เป็นอย่างนั้น ต่อจากนี้ไปก็ขอให้พวกเราไปตั้งใจบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งที่ชั่วร้าย ซึ่งเป็นอันธพาลใหญ่ได้แก่ราคะโทสะโมหะ ซึ่งมีอยู่ในใจของเราเนี่ยให้หมดจดไปเสีย การแสดงออกทุกอย่างบัณฑิตทั้งหลายจะได้ชมอยู่ตลอดเวลา การแสดงออกทุกอย่างไม่ประกอบด้วยโทษเลยมีแต่คุณ หมู่คณะที่อยู่ใกล้ก็มีความสุขคนอยู่ไกลก็พลอยมีความสุขด้วย เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจให้มีแต่ธรรมะ อย่าได้มีอิทธิอำนาจฝ่ายต่ำคือกิเลสตัณหาราคะ ซึ่งมันจะก่อความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่นเลย ต้องเอาคุณธรรมอย่างเดียวเป็นสิ่งแสดงออก จะก่อให้ทุกท่านมีความสุขพวกเราอยู่ด้วยกันก็มีความสุขคนมาอาศัยก็มีความสุข บัณฑิตเห็นเข้าก็ชมเชยสรรเสริญอันนี้เป็นอย่างนั้น แล้วต่อจากนี้ไปก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปประพฤติปฏิบัติ